สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนองานวิจัยภายใต้หัวข้อเรื่อง Perceived Stress of Thai International Students at Post-COVID of COVID-19 ค่ะ
กลุ่มตัวอย่างของพวกเรานะคะ คือนักศึกษาปริญญาตรีทั้งไทยและอินเตอร์ ในมหาวิทยาลัยรังสิตในช่วงโควิด 149 คน และช่วง post covid 303 คน รวมทั้งหมด 452 คนค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์ของพวกเรานะคะ ข้อ 1 ค่ะ เพื่อประเมินความเครียดหลังจากการระบาดของโควิด-19 ในกลุ่มของนักเรียนมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ข้อ 2 นะคะ ระบุปัจจัยที่มีส่วนร่วมส่งผลต่อความเครียดหลังจากการเกิดการระบาดของโควิด-19 ค่ะ 3 ข้อ 3 นะคะ เพื่อศึกษาหาแนวทางการแก้ไขจากความเครียดสะสมจากงานค่ะ ข้อ 4 นะคะ เพื่อลดอัตราการเกิดปัญหาทางสุขภาพและจิตใจที่เสี่ยงทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ขอบเขตการศึกษานะคะ คือนักศึกษาไทยและอินเตอร์คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งระยะเวลาการทำวิจัยนะคะ คือเริ่มทำตั้งแต่เดือนมกราคมถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ พุทธศักราช 2567 ค่ะ ซึ่งเป็นระยะเวลา 1 เดือนค่ะ
คำถามวิจัยนะคะคือ 1. นักศึกษามีวิธีการแก้ไขความเครียดสะสมในชีวิตประจำวันได้อย่างไร 2. นักศึกษามีภาวะความเครียดสะสม ทั้งก่อนและหลังเกิดการระบาดของโควิด -19 แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน 3. สภาพแวดล้อมที่ผู้คนบาดเจ็บและล้มตายจากการเกิดโควิด -19 ส่งผลให้นักศึกษามีความวิตกกังวลมากน้อยอย่างไร และ 4. ปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดความเครียดหลังจากการระบาดของโควิด -19 ของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
เราจะมาแนะนำ Find My Stress แอปพลิเคชันที่ใช้ในการประเมินความเครียดที่สอดคล้องกับงานวิจัยนี้นะคะ เมื่อเราล็อกอินเข้าระบบ ให้กดที่ทำการประเมิน และทางแอปพลิเคชันจะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ เมื่อกดต่อไปนะคะ เราจะเห็นหน้าของการทำผลประเมินความรู้สึกต่องาน 8 ปัจจัยค่ะ ซึ่งเราจะให้คะแนน 1-10 นะคะ เมื่อเราประเมินเสร็จแล้ว ทางหน้าจอจะขึ้นค่าเฉลี่ยของบุคคลที่ทำแบบประเมินค่ะ ถ้าได้ค่าเฉลี่ยเกิน 2.5 ต้องทำแบบประเมินต่อค่ะ เมื่อเข้ามาทำแบบประเมินต่อนะคะ จะเจอกับหน้ากิจกรรมในการทำงาน โดยกิจกรรมขึ้นอยู่แต่ละตัวบุคคลที่ทำการประเมินและเพิ่มกิจกรรมเข้ามาค่ะ ซึ่งเมื่อเราเพิ่มกิจกรรมในการทำงานแล้วนะคะ หน้าจอจะโชว์การทำการประเมินเกี่ยวกับผลกระทบของร่างกายค่ะ และเมื่อทำผลการประเมินเกี่ยวกับผลกระทบของร่างกายเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่จะให้ประเมินสิ่งแวดล้อมในการทำงานค่ะ โดยแต่ละบุคคลนะคะ สามารถทำแบบเดียวกันนี้ในกิจกรรมอื่น ๆ ที่เพิ่มเข้ามาได้ค่ะ เมื่อประเมินผลเสร็จนะคะ ทางแอปพลิเคชันจะแสดงค่าเฉลี่ยในแต่ละกิจกรรมที่ทำค่ะ และมีข้อแนะนำให้ค่ะ
ข้อสรุปและอภิปรายผลของงานวิจัยนะคะ จากผลการวิจัยพบว่ากลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 452 คน นักศึกษาส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย อายุ 18-24 ปี ซึ่งชี้ให้เห็นว่านักศึกษามีปัจจัยที่ส่งผลต่อภาวะเครียด เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 นักศึกษาส่วนใหญ่ประสบปัญหาส่งผลกระทบทำให้เกิดภาวะเครียดเพิ่มมากขึ้น สอดคล้องกับการศึกษาของ Pascal et al. 2029 ที่ศึกษาผลกระทบของความเครียด รวมถึงปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อความเครียด ทั้งปัจจัยความล้า ความเสี่ยง ความยากและความซับซ้อน ความจดจ่อตั้งใจ สนใจในงาน ความถี่ในการทำงาน ความรับผิดชอบในการทำงาน ความสนใจและความชอบในงาน และความอิสระในการทำงาน ปัจจัยทั้งหมดนี้กระตุ้นให้เกิดความเครียด แต่ถ้านักศึกษามีการจัดการกับความเครียดที่ถูกวิธี ตามสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความเครียด จะช่วยให้นักศึกษาจัดการกับความเครียดและลดความเครียดได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งการทำแบบสอบถามผ่านแอปพลิเคชัน Find My Stress โดยตรงและสอบถามผ่าน Excel จะทำให้ทราบระดับความเครียดและวิธีจัดการความเครียดได้